ครับหลังจากลงจากเตียงครับไม่ต้องทำอะไรแล้วครับทดสอบเลยครับ ไม้เท้าทิ้งแล้วนะครับเดี๋ยวมือก็ไกวได้ ขาเดินมาแล้วไม่กวาด แล้วนะครับเท้า ป๋ามนจากหาดใหญ่ครับป๋ามนจากหาดใหญ่ยินดีให้ออกเฟซนะครับ เส้นเลือดเส้นอะไรมาแล้ว นะครับนี่ ผมว่ามีโอกาสที่จะช่วยตัวเองได้สูงครับดูขนาดนี้ ป๋าลองยกมือที่ตอนเดินตอนยืนไม่ได้เช็คทียกมือให้สูงนะป๋า มือข้างนี้มือข้างนี้อ้าวยกมีแรงไหม มีแรงไหมอีก
ไม่มีไม่ค่อยมีแรง
มันค่อยมีแรงนะเพราะเมื่อกี้มันทำแล้วมันเหนื่อยครับคนอัมพฤกษ์นี่เหนื่อย สั่งค่อยๆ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 สั่ง หนักนะครับ คนไม่เคยเป็นไม่รู้ ดีมากเก่งมากเก่งมากขึ้นอีกครับสั่งอีกสั่งอีก สมองครับสมองสมอง สั่งอีกครับหมดแรงยืดตรงเอาฐานยืดตรงซะยืดตรงยืดตรง ยืดตรงครับยืดตรงยืดสั่งมายืดตรงให้มันตรงสั่งมันตรงให้มันตรงเตะเตะมา สั่งไปสั่งไปนิ้วก็เลือดลมมาแล้วครับ ทีหลังอย่ามาวางตรงนี้นะเราไม่กอดกันแล้วนะ เราไม่กอดแล้วเราจะยืดให้ตรง เข่ายกเข่าให้สูงนะครับผมถือมือไว้ยกเข่าให้สูงให้สูงที่สุด ไม่ต้องกลัวล้ม สูงที่สุด โอเคเส้นตึงนะครับยกเข่าสูงพี่ นั่นน่ะเส้นไหนเส้นตึงเส้นตึงเส้นรั้งครับเส้นเขาเส้นรั้งโอเคครับวันนี้ได้แค่นี้ถือว่าพัฒนาการเร็วมากครับ